สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับกิจกรรม TOTY นะครับจาก live stream ของ อี เอ แล้วเนาะว่ามีอะไรให้เราเล่นให้เราทำบ้างนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัปเดตต่างๆนะที่ อี เอ เขาไม่ได้พูดให้ฟังใน live stream แต่พออัปเดตมันจริงๆเนี่ยดันมีนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นต่อเวลาพิเศษนะ ตอนนี้ก็อัปเดตเข้ามาแล้วเนาะหลังจากการ live stream นะครับแล้วก็มีพลังแฝงใหม่นะของนักเตะบางตัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรม Thunderstruck นะมีอัปเดตมานิดหน่อย แล้วก็ พี โอ ที เอ็ม นะครับ มีหลุดออกมานะ ว่าจะเป็นตัวอะไรในเซตต่อไป แล้วก็หลุดนักเตะกิจกรรม TOTY ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำนานกับ นอมินี บี นะ อันนี้ก็มีหลุดออกมาแล้วนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะครับ ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ไอ ดี Password หรือ อี ไอ ดี ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at at cookieland หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ เริ่มด้วยอะไรที่พูดไม่นานก่อนนะครับ ก็คือกิจกรรม Thunderstruck นะ มีอัปเดตมานิดหน่อยนะครับ ก็คือ โอลิเซ่นะครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสี่ เนี่ย อัพ โอ วี อาร์ เพิ่มแล้วนะ สอง โอ วี อาร์ แล้วก็เท้าด้วยนะครับ ก็จะเป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยหก เท้าก็จะกลายเป็น สอง เท้านะครับ แล้วก็ดาวก็เป็น ห้า ดาวนะครับผม ตัวอื่นก็ยังไม่ครบนะครับ เงื่อนไข อันนี้ก็ต้องรอนะ มีโอลิเซ่ตัวเดียวเนี่ยที่ครบแล้วก็เลยอัพมาแล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรม Thunderstruck เนี่ยก็จะหมดแล้วนะ ใครอยากจะแลกก็รีบๆแลกนะครับเนี่ยเหลือเวลาแค่ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ตามเวลาที่เขียนเอาไว้เลยเนาะ หลายๆคนยังเข้าใจอยู่เลยว่ากิจกรรมมันอยู่ สามสิบ กว่าวันนะครับ จริงๆมันไม่ใช่นะ อันนี้ผมพูดไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่คลิปนี้ก็มาขอเน้นย้ำไปนิดนึงแล้วกันว่ากิจกรรมจะหมดแล้วนะ ตามเวลานี้เลยนะครับ คือไอ้เวลาที่เหลือเยอะๆอ่ะคือมันเอาไว้ให้ลุ้น โอ วี อาร์ เพิ่มนะ มันจะไม่มีนักเตะใหม่มาแล้วนะครับ ที่ให้แลกแต้มอ่ะหรือตัวใหม่ๆในร้านคงร้านค้าของกิจกรรมเนี้ยก็จะไม่มีแล้วเหมือนกันนะครับ ดังนั้นใครจะแลกเนี่ยก็ต้องรีบๆแลกนะ ตามเวลานี้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องบูธใหม่นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นบูธนี้เลยนะ อันนี้เลยครับ การรับรู้นะครับ ก็จะบวกการรับรู้คุมตำแหน่งแล้วก็การมองนะ ส่วนพออัพอันนี้เนี่ยกองกลางโรมมิ่งก็จะมีการรับรู้เลี้ยงลูก ส่งใกล้คุมตำแหน่งว่องไวแล้วก็การมองนะครับ ซึ่งตัวที่อัพมาเนี่ยไม่ได้มีแค่ วี เอร่าตัวเดียวนะที่อัพมาสำหรับบูธนี้ ตัวที่เป็นบูธนี้นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีตามนี้เลยเนี่ย ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ มีเดวิดแบ็คแฮมด้วย มีปอเบเด้ มีเปรดี้นะครับ แล้วก็มีนิโก้ ก็ไม่แน่ใจว่าดีไม่ดียังไงนะ มันมาแทนบูธโล่ครับ เออสำหรับผมผมมองว่ามันก็ไม่แย่นะ แต่อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับวีเอร่านะผมว่าอาจจะเหมาะกับแบ็คแฮมอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันบวกส่งบอลบวกว่องไวบวกการมอง บวกเลี้ยงลูกด้วยอ่ะ เออ คือมัน จะดูเป็นเหมือนเกมรับไหมก็ไม่เชิง จะดูเป็นเกมบุกก็ ก็ใช่อ่ะผมว่ารับรู้นี่เกี่ยวกับเกมรับนะครับเออส่วนการเลี้ยงการส่งความว่องไวการมองเนี้ยมันก็เกมบุกถูกไหมมันเลยดูแบบผสมผสมมาผมว่าก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ boost ใหม่นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับ boost ใหม่อันนี้เนาะต่อไปก็มาดูนักเตะ พี โอ ที เอ็ม ที่จะมาในวันพฤหัสนี้กันดีกว่านะก็จะมีห้าตัวห้าลีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งถ้าอ้างอิงจากภาคหลักเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะบุนเดสลีกาก็จะเป็นเฟียสนะครับ ลาลิก้าเนี่ยมันกดดูในเว็บไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็นเบลลิงแฮมนะครับ พรีเมียร์ลีกก็จะเป็นอีซักนะครับ ซีเดก็จะเป็นดิบาร่านะครับ แล้วก็ลีกเอิงก็จะเป็นกรีนวูดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะห้าตัวนะครับ นอกเหนือจากที่มันหลุดมานะของภาคหลักแล้วเนี่ยก็ยังมีภาคของเราหลุดมาด้วยนะว่า โอ อาร์ จะเท่าไหร่ใช้วัตถุดิบอะไรแลกบ้างนะครับก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับผม อีซักเนี่ยก็จะเป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยสาม ตำแหน่ง striker นะใช้ตัวอะไรแลกมั่งเนี่ยดูได้เลยนะครับ ส่วนเบลลิงแฮมก็จะเป็น ซี เอ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ นะเวียดก็ ซี เอ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ ดีบาร่าเป็น ซี เอ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม กรีนวูดเป็น อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสอง นะครับ โอ วี อาร์ ตรงนี้คิดว่าน่าจะยังไม่บวกเม็ดนะครับอย่างซาร่าเนี่ยบวกเม็ดด้วยเนาะเป็นน้ำเงินอะไรเงี้ย โอ วี อาร์ ก็จะมากขึ้นนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะต้องบวกสองมั้งกลายเป็นเม็ดน้ำเงินอะไรเงี้ยอย่างอีซักเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าเหมือนตอนอันนี้เลยเนี่ยซาลงซาร่าอะไรเงี้ยที่เป็นเม็ดน้ำเงินนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ พี โอ ที เอ็ม ที่เข้ามาในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ ต่อไปก็มาดูนักเตะกิจกรรม ที โอ ที วาย ที่มีหลุดมานะก็จะเป็นตัวที่จะมาในสัปดาห์ต่อไปนะครับซึ่งสัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะเป็นวันที่สามสิบนะไม่ใช่วันที่ยี่สิบสามที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะตัวที่จะมาเนี่ยนอมินีบีเห็นปะก็จะมีเอ็มบัปเป้เบลลิงแฮมซาลิบาโรดี้ ซี อาร์ เจ็ด มาร์ติเนสที่เป็นโกนะครับซาก้าลูเบนดิอาร์ตเกียวคาเลสซอนไลท์แล้วก็กีดมันนะครับแล้วก็มีแต้มให้ดูด้วยว่าจะใช้แลกเท่าไหร่บ้างนะเห็นไหมดูเอาได้เลยตามนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดานะไม่ใช่ตำนาน ส่วนตำนานเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับมัลดินี่ ซี บี หนึ่งร้อยเจ็ด มาติอุส ซี เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด ซัมบอตต้า แอล บี หนึ่งร้อยหก กาลินชา อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยหก ชวายสไตรเกอร์ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยห้า แล้วก็ลาอู เอส ที หนึ่งร้อยห้า นะครับส่วนแต้มก็ดูเอาได้เลยนะทางขวามือนะครับใช้พันห้า หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าร้อย สามร้อยนะครับทั้งหมดก็ตามนี้เลยนะสำหรับตัวที่จะมาในสัปดาห์ต่อไปขอเน้นย้ำนะว่าไม่ใช่วันพฤหัสที่ถึงนี้นะคือวันที่ยี่สิบสามมันไม่ใช่นะครับจะเป็นวันที่สามสิบนะครับที่จะมาเนาะใครอยากดูพลังนักเตะนะครับก็สามารถมาดูกันได้นะเนี่ยเห็นปะลาอูชวายสไตรเกอร์ซัมบอตต้าการินชามัลดินี่มาเทอุสนะครับมีครบเลยนะใน FIFA Render ตัวอื่นก็เหมือนกันนะตัวธรรมดาอะไรเงี้ยก็มีนะครับอย่างเอ็มบัปเป้อะไรเงี้ยก็มีเดี๋ยวลอง search ให้ดูนะ อันนี้นะเอ็มบัปเป้ร้อยห้านะครับก็ดูได้หมดเลยนะทุกตัวที่ผมให้ดูไปนะครับ ส่วนต่อเวลาพิเศษเนี่ยก็จะมีของใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีอันแรกเนี่ยเป็นข้อเสนอเลือกรับซองแดงนะครับซึ่งอันเนี้ยของดีเลยนะเราสามารถหามาเชลโน่เพชรแดงนักเตะ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็แต้มเนี่ย ได้ทุกวันเลยนะครับถ้าเราสามารถสุ่มหาซองแดงได้ทุกวันนะซึ่งซองแดงหาจากไหนอ่ะก็หาจากการสุ่มอันอื่นนะครับเนี่ยมันจะมีให้ลุ้นอยู่เห็นปะ อันนี้ก็มีให้ลุ้นนะซองแดงนะข้อเสนอคัดสรรฟรีนะครับ ซึ่ง rate มันก็จะไม่เท่ากันนะซองแดงเนี่ยล่างสุดเลยเห็นปะอันนี้จะ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สามจุดห้า เปอร์นะครับ อันนี้ก็จะเยอะหน่อย สี่พัน เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซองแดงที่จะ drop ส่วนอันนี้ก็จะเยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะ ก็อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซองแดงเราหาได้ทุกอันเลยนะเนี่ย สี่อันนี้เนาะ พอเราหาได้เราก็มาสุ่มตรงนี้นะครับ มันจะ drop สามแพ็คนะ ก็อยู่ที่ว่าจะได้อะไร ซึ่งผมลองแล้วนะครับ ผมได้เดอร์ซยี่เลยนะ หนึ่งร้อยห้า นะครับ จากตรงเนี้ย เออ ซองแดงผมได้จากอันนี้นะ อันอื่นผมสุ่มแล้วแม่งไม่ได้ ได้มาจากของฟรีเฉยเลยนะครับ ก็อยู่ที่คนนะครับว่าจะได้ตัวอะไรเนี่ย มาเชลโนอะไรก็หาได้ทุกวันเลยนะ หรือถ้าหาซองแดงได้มากกว่าวันละหนึ่งเนี่ย ก็หาของพวกนี้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่ามันกดได้เรื่อยๆเลยนะ นี่ผมกดไปแล้วนะครับ นี่ก็ยังกดได้อีก เนี่ยอีกสิบห้าวันเลยเห็นว่าหมดอายุ ก็คืออีกนานเลยนะครับ ตรงนี้ ดีของดีอันนี้คือของดีแล้วนะ แนะนำ ก็ใครอยากจะสุ่มหาก็อาจจะเพชรแดงไหมถ้าใครมีเพชรแดงเยอะหาซองแดงอะไรเงี้ย หรือไม่ก็สุ่มอันนี้ก็ได้ป่ะสี่พันอะไรเงี้ย เราหาได้ทุกวันอยู่แล้วป่ะสี่พันอาจจะสุ่มอันนี้ก็ได้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ออกซองแดงมันเยอะนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนในสี่หมื่นเนี่ยมันเพิ่มมานะ จากครั้งที่แล้วมันเป็นสามหมื่นเนาะ แล้วรอบนี้ก็ drop เป็นร้อยสองถึงร้อยเจ็ดเลยนะครับ ก็แต้มเนี่ยเปลี่ยนด้วยนะ รอบที่แล้วจะเป็นแต้มศูนย์หนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นแต้มศูนย์สองนะครับ ซึ่งการแลกก็คล้ายๆเดิมอะครับ ก็คือเอาตัวนักเตะไปแลกเป็นแต้มนะครับ เนี่ยต่อเวลาพิเศษนะนะ เออ ก็ไม่มีอะไร อันนี้น่าจะทำเป็นทุกคนอยู่แล้วนะ แค่แต้มเก่ามันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ง่ายๆ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ สามารถเล่นได้แล้วนะ challenge ตรุษจีนหนึ่งนะครับ ที่แจกเป็นเบลลิงแฮมเก้าสิบเก้า แล้วก็เป็นเพชรแดงมาเชลโนกับเงินนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเล่นได้ช่วงตรุษจีนอะไรเงี้ย วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนาะก็ไม่ใช่นะ สามารถเล่นได้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าเล่นได้แล้วนะ อีกอย่างหนึ่งมีอะไรอ่ะ ก็มีอันนี้ผมว่าน่าสนใจนะ ก็คือโบนัส top up นะครับ อันนี้เลยก็คือเรารับ เอฟ ซี Point นะครับ จากตรงไหนก็ได้นะ ครบตามจำนวนที่เขากำหนดเนี่ย ก็จะแจกของเพิ่มเติมนะครับเนี่ย ครบจนถึง ห้าพัน เอฟ ซี นะ ใครจะเติม pass ก็ได้นะครับ แล้วรับ เอฟ ซี Point ใน pass อะไรเงี้ย มันก็จะนับให้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เออ ก็เป็นอะไรที่โอเคเลยนะ ได้สุ่มนักเตะ แล้วก็ได้มาเชลโน่หลายตัวเลยนะครับ ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะอันนี้ ใครสนใจก็ลองดูนะครับ ผมมาแนะนำเนาะ เผื่อใครอาจจะยังไม่เห็นนะครับตรงนี้นะ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้ที่จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ฟังเนาะที่นอกเหนือจาก live stream ที่เขาให้ดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคน ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันคนละที ส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเกม อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile ที่ผมจะมาอัปเดตหรือเล่าให้ฟังนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย